ยากอยู่อะพี่
นักกีฬาพร้อม 4-3
ไม่ไปเลย ถือเมียให้มาขึ้นน่ะ
ตะกร้อออกเปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม3-4
ท็อปท็อป
ไข่จอยได้แต้ม
ท็อปตรงเมืองเลยมาท็อปไอ้มารับแขกกันเนี่ยตรงเมืองเลยมาเนี่ย ไอ้จ้อยเริ่มกีฬาแล้ว มาเร็วมาเร็วน้อง กำลังนี่คนหลายครับเฮ้ยตัวเบิ้งนี่ไอ้จ้อยนี่กำลังเมื่อยตอนนี้เร็วๆเตะ3,000นี่ตรงเมืองเลยต่อ2-1นี่ มาให้ไวมาให้ไว โอเวกทิมเฮ้ยเบิ้งที่ล่ะ คุณน่ะเบิ้งลูกปาด มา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  คนยังหลายเด้อเต็มเลยพุ่นน่ะขานอกมือนี่เป็นพี่ทีมชาติมา คุณนั่งอยู่ทั้งโม่ไส้เดี๋ยวใหญ่เบิ้งพูนอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ มาให้ไวมาไว เมฆมาเมฆมาคนหลาย หลาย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 มาเลยพอได้ซ้อมอยู่ มันน้องข้างนอกก็มาไม่มีนี่มาเตะกับตรงมึงเลยเนี่ยให้ตรงมึงไปต่อยตองหนึ่ง
โต้งเมืองเลยได้แต้ม
มามามาท็อปมาท็อปเตะอยู่ มาเลยมาเลย นี่หลายอยู่นั่งในมุมไม่แก่บนเดี๋ยวจะให้ไม่ให้เบิ้ง นั่งในมุมในแก่เขาเจ้าซุ่มนะซุ่มจ่ากินมวยอ่อนนะ
สวัสดีครับผมวันนี้
อันนี้ครับนี่ครับรัวเลียรัวเลียตะกร้อทำเงินครับ
กินแล้วครับดีครับ
เมื่อ ตะกร้อในมือในภาคกระถิ่นแขว 4-2เนี่ย
อะไรตัวไหนครับ
ตะกร้อมวยซุ่มเดี๋ยวจะเบิ่งไปเนี่ยเบิ่งเบิ่งพี่เขาเจ้าซุ่มอยู่ในพี่มาท็อปมามามาท็อปท็อปมา
มาดิครับ
มวยซ้อมมวยซ้อมนี่หมอนี่นี่มวยเบิ่งถอดเกียร์แล้วเมาเนี่ยจะเกิดเลย
มาเลยครับ
มวยซุ่มมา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  มวยซุ่มท็อปท็อปแม่นี่ท็อปไปแก้มือเขาไปคาราบาวดิ มาเร็วเร็วเร็ว
โทรให้ลง
พี่น่ะพี่ป้องอายุนี่มันแลกขามกับพี่ป้องท็อป คุณน่ะนั่งอยู่ผมก็เต็มอยู่มีแต่คน มีแต่เนี่ยพี่ก็แม่นนักกีฬาแม่นหมดเลย เดี๋ยวเบิ่งหน้านักกีฬาเร็วๆมา
5-4
นี่ค่ายสวนท็อปค่ายสวนเบน
ก็
เดี๋ยวจะซ่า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 ค่ายสวนเบนนี่
ครับ
เดี๋ยวเดียวก็หมอลิงเนี่ยเร็วครับ เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
พร้อม
เออนักกีฬามาให้เออนักกีฬามาให้ เบิ่งพอเลี้ยงแตงกันอยู่แป๊บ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 
นี่แหละครับโต้งเมืองเลยไม่ใช่แว่เมืองเลยครับไม่ใช่แว่เมืองเลย
อยู่ก็เต็มเลยบาทมาเบิ่งตรงมึงเลยเตะบาท นี่ตะกร้อทำเงินหัวแดงๆมานะ มาบันมาเบิ้งบัน
5-4
โต้งเสิร์ฟครับ ตาไผ่เกี่ยวหลังเท้าขึ้นมา พี่จอยทำไมพี่จอยเตะเรียบร้อยดี ซ้อมกันแค่ 3,000 ครับเดี๋ยวนี้ครับเตะ 3,000เป็นบ่
3,000 ครับผม
เตะ 3,000 ซ้อม 3,000 ราคา 3,000 ไอ้จอยเอา เลยแบ่งผมมา1,000มาเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรียนจบ ปรับใหม่ไปเร็วเร็ว
นักกีฬาพร้อม 4-5
ฮะ โอ้ยเตะไปตรงมึงเลยเตะไปโอ้ เตะดีหายเว้ย พี่มัมเปลี่ยนชุดเลยพี่มัมอยากชิมไหมเนี่ยอยากชิมไหมโต้งมึงเลย เจ็บเหรอ เบิ้งเหลี่ยมเสิร์ฟตรงมันเลยเลย ปั๊บ จอยเปิดจ่าไผ่จับมาไงจ่าไผ่ยกจอยเตะเรียบร้อยดี เมื่อนี้อาร์ตก็มา อาร์ตไม่กิน2เซตไปแล้วอาร์ตอุ้ม เหลี่ยม3-3-2แล้วก็ จอยกับ ผู้กองแล้วก็พี่บุ๋มมินบุรีโดนไม่เรียบร้อยดีทั้งสองเหลี่ยมเลย เสิร์ฟแปรเสิร์ฟฟี่อาทาเรียกกระชากเขาเรียบร้อย เตะได้ทุกจุดไปหมออุ้มเปิดแตกก็ยังไปนำมาเตะอยู่แต่ก็
นักกีฬาพร้อม 5-4
เบิ่งเหลี่ยมตรงเสิร์ฟมา จอยเปิด จ่าไผ่ทำไงจ่าไผ่ยกเคลียร์ไปเรียบร้อยดี ล็อกไปล็อกไป ทีมงานไหนก็ไม่เบิ่ง เหลี่ยมเสิร์ฟพี่จอยนะครับเบิ่งเหลี่ยมเสิร์ฟครับ
นักกีฬาพร้อม
เบิ่งวงเสิร์ฟ
4-5
ไล่สดอยู่
5-4
โต้งเสิร์ฟนะครับ โต้งเสิร์ฟโรยมา จอยเปิดทำไงโต้งวิ่งเข้าไปแก้ไขไปก่อน โต้งเกี่ยวมา โต้งขึ้นเต็มรอบ แล้วก็ออกครับชัดเจน โต้งบอกว่าบ่ค่อยฟิตครับเมื่อนี้ เตะซ้อมให้ 3,000 ครับกรรมการครับวันนี้เมื่อคืนฝนตกครับผมก็เลยไม่ได้ไล่สดครับมาไล่มือนี้แทนครับ ทีมงานแอดมินครับ
นักกีฬาพร้อม 4-5
จอยเตอไปโต้งลากมา โต้งปาดเขียวโอ้โหไหนบอกตะกร้อบ่ได้ซ้อมมันบ่แม่นดอกแนวนี่ตะกร้อบ่ได้ซ้อม
นักกีฬาพร้อม 5-4
โต้งมึงเลยเติบมา พี่จอยเปิดวิ่งเข้ามา เตะหายโอ้ย เตะดีครับ จ่าไผ่นักเรียนไทยครับเบอร์23ครับ
นักกีฬาพร้อม
จอยก็นักเรียนไทย
4-5
โต้งขึ้นเต็มรอบจ้างไฟเกี่ยวไม่ติดครับโอ้ตีดี ฮะ ว่าเราใจเนี่ย มันต้องเป๊กน้ำตัวแม่งเราใจไหม สู้ไปทีมงานสู้ไป สู้ไป อ้าวสวัสดีซุปเปอร์
นักกีฬาพร้อม4-5
ตรงเสิร์ฟมา เตะหายเหมือนกันครับ
เจ็บ
ไอ้จอยตอนเตะกับอาทาเรือครับเตะบอลงจากลูกเตะใส่เตะเนี่ยเตะกับอาทาเรือ จานอา ทาเรือขาทันเตะ
อันนี้มือส่งคน
บอจ่าไปเราส่งนิ่งเนี่ยเราส่งหมายความว่าจังหวะล่อ เราบอเรายกแบบว่าบอได้ยกแบบล่อจะเตะนะ
นักกีฬาพร้อม
จ่าไผ่นักเรียนไทยครับ โต้งเตะหายโดนเกี่ยวโอ้โห นิดเดียว มาเด้อไผจะมาเร็วโต้งก็ยังอยากไปได้อยากชิมโต้งมาได้ครับชั่วโมงนี่ แต่มวยซุ่มกะลาอยู่ข้างสนามไม่ยอมออกมาจากในป่าในดงพุ่นน่ะอยู่มองมันเมื่อยพุ่นน่ะ
นักกีฬาพร้อม5-4
มวยซุ่ม ต่อยเตะไป ขึ้นเตะดูให้มันเป็นมือหนึ่งเอกไม่มึงดู ตอนมึงเลี่ยมเถิบ
นักกีฬาพร้อม4-5
ปล่อยเตะไป โต้งมึงเลยลากมาใช่ไหมเตะเต็มรอบเรียบร้อยดีโอ้เตะดี อาชนะโต้งได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับสองคนนะครับ หมดแน่แต่ช้าหน่อยเขาว่าเสียบโย่ว่ายืมเสียบโย่มาเปล่า เสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟทัดเด็ด
โต้งมือเลยได้แต้ม
สวัสดีผู้ชม31ท่านนะครับ
ในเกม 3 แต้มไม่มีนะครับ
เยอะที่สุดเท่าที่ผมไลฟ์มานะครับวันนี้นะครับ 31 ท่าน
กีฬาพร้อม 6-4
ดูเหลี่ยมเสิร์ฟโต้งครับเสิร์ฟมาจอยเปิด จ่าไผ่ยกไปให้ยังไงเนี่ยโอ้ยโต้งพอท่านเรียบร้อย สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เสิร์ฟคนเดียวนะครับเสิร์ฟคนเดียวข้ามคนเดียวครับ
นักกีฬาพร้อม
ฝั่งน้องโต้งมึงเลยครับมาเยือนเอกมัยวันนี้
4-6
เติมพันไปที่ 3,000 บาทครับค่าน้ำโต้งมาเลยเตะเรียบร้อยดี
เตรียมเสิร์ฟ
โต้งบอกว่าบ่ค่อยได้ซ้อมมันมาเลยเตะ สวัสดีครับ ตุ้ย ผู้ต้มหา60ท่านตั้งแต่ไรมาหลายที่สุด
แค่2-4
60ท่าน ว่า สิหลายที่สุด
นักกีฬาพร้อม
ดูโต้งนะครับเตรียมเติมโต้งครับ
6-4
สวัสดีผู้ชม66ท่านจอยทำไมเตะครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ผู้ใดสนใจกับเขามาได้นะครับเอกไม่ตอนนี้ครับกับพ่อได้มีเหลี่ยมซ้อมเหลี่ยมอย่างครับ
มีบ่ไหม
แล้ว
มาจะม้วนดู เทพไปซื้อยาสูบ
ครับผู้ใดว่างกับเขามาได้นะครับ สนามเอกมัยครับรับให้นะครับตอนนี้
เหลือตัวเดียว
วันเสาร์กับเสาร์ว่านเนี่ยฝนตกครับก็เลยบ่ได้เตะกันก็เลยก็เลียนมามือนี่ก็คือบ่ได้เตะในรายการหรอกแค่ไปเจ็บเอาหน้าสนามครับหน้างานผู้ใดมักผู้ใดก็เตะเอา ตรงมาเลยทำไงตรงโอ้โห
ว่านี่
มาโหดแท้เพิ่นนี่แหม
ตะกร้อเดียวเรามีลูกนี่บอกเลยตะกร้อเดียว
โอ้ ตะกร้อเสรีไทย
เสิร์ฟเงี้ยดีแล้วเขาเตะไม่ได้เลยป้าเขาแก้แล้ว
ตรงเดินหาเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับตรงมา
นักกีฬาพร้อม
ผมก็จะหามุมเหมือนกันล่ะ แอดมินจำเป็นตรงเสิร์ฟมา อาภัยยกเกิน จอยเตะเรียบร้อยดี อาจก็มาครับมื้อนี้อาจกินไป2เซตแล้วครับไปเรียบร้อยแล้วครับเสิร์ฟได้ขอด
เนี่ยผู้กองไปแล้วบอกไปดิที่หลัง
อ้าวออกคนละเซตบ่ผู้กอง อีหลีบ่
นักกีฬาพร้อม
อ๋อ
4-6 แต่ก็ออกเป็นเสิร์ฟ้
โอ อยู่นี่มีหอเหลี่ยมได้ขวาดแล้วครับถ้าเหลี่ยมแบบทูตีก็เตะให้ครับ ผู้กองบอกว่ารับให้ครับอาท่าเลือกยังเตะให้ไม่แล้วครับ ผู้กองรับให้ครับเหลี่ยมได้ขอด ผู้ใดสนใจเขามาได้นะครับนี่ครับผู้กองครับ ผู้กองบอกว่าเตะบ่เก่งนะครับแต่ว่าขึ้นหลายครับ โอ่งเกี่ยวครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
อีหลีครับเหลี่ยมได้ขอดเตะให้อีหลีครับ
นักกีฬาพร้อม 4-6เปลี่ยนเสิร์ฟ
สงสัยอาทิตย์หน้าอาร์ตจะมาต่อ3-1นะครับ เติมได้ขอดป้าเตะว่า3-1อาร์ตท้าเลือกอาร์ตเตะวะ ได้ถามอาร์ตบ่ ถามบ่เตะอาร์ตบ่เตะบ่ อาร์ตเตะไปแล้วครับแต่ว่าได้ไล่สด
นักกีฬาพร้อม 6-4
เสิร์ฟมา นี่แหละครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
จ่าไผ่นักเรียนไทยกับจอยก็นักเรียนไทยครับ รับแขกครับ 2-1เตะให้ตลอดครับ ได้ซ้อมครับ
3-1ยิ่งเตะดีครับผู้กองบอก
ใครสนใจเข้ามาครับเตะให้สตาร์ท1,100ครับ1,100
4-6
ขานอกค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเด้อ
เปลี่ยนเสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม6-4
6-4เด้อครับ โอ้โหเติบดีมากครับลูกนี้ จอยทำไง
แต่ก็
โอ้โหเตะออกไปเลยครับลูกนี้ ยกไม่เข้าครับ มวยซุ่มกันยังหลายอยู่ครับตอนนั่งอยู่น้ำปลาบ่ย่อมออกมายุ่งกัดเอาได้ไหม คุณน่ะ โอ้โหเสือพริกนี่ลง คักแต่ตรง
แล้วเกี่ยวกันจบอยู่ที่ด้านนี้เนี่ย
สงสัยเอกมัยสิลงเหลี่ยมนะครับเบิ่งท่าทาง
นักกีฬาพร้อม
อาจจะลงเหลี่ยมแล้วบัน ลงเหลี่ยมโต้งแล้ว
แต่ก็ดี
ฟังนี่ว่าผู้ใดคือโต้งมูจักเพิ่นว่าฟังนี่ว่าผู้ใดคือโต้งมูจักว่าซั่น อยากซิมเพิ่นว่า
นักกีฬาพร้อม9-4
ลาดกระบังแจ่มครับขอบคุณครับว่างๆก็มาเล่นด้วยกันนะครับอาต่อ3-1เดี๋ยวไปเล่นให้ <laughs> เดี๋ยวจีบอยู่อ้ายจีบอยู่อา อันใดเจ้าโยกก็คือจีโอเคแต่ก็เดี๋ยววัดก็นั่นอยู่ จีบเลยจีบเลย
นักกีฬาพร้อม6-4
เติบมา ตาไผ่ยกจอยเตะเรียบร้อยดี
เตรียมเสิร์ฟ
เตะดีนะครับแต่ว่าโต้งดีกว่า เอกมัยหลงเหลี่ยมแล้ว ยังละฮัมไอะไรสดอยู่ คุณล่ะครับมวยตุ่มมันอยู่ผมจะยกให้เบิ่งเรื่องสูงนะครับผมไม่อยากไปกวนเขาเจ้า เขาเจ้ากลับเป็นมวยตุ่มต่อไปพูดละอยู่หลังไอ้กรรมการเตียเตี้ยฟ้าครับอยู่ในดง มีมวยตุ่มอยู่ครับนั่งอยู่ทั้งบนละผมเดี๋ยวกล่องออกมาในเกมมือเขา โอ้โห ฟังนี่ว่าผมหัวจักโต้งเมืองเลยว่ะหัวจักแล้วมันว่าหัวจักแล้วว่ะ ตอนมาลงเตะว่าผมหัวจักดอกโต้งเมืองเลยนะ คนอยากสอบเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเตะได้ล่ะพุ่นน่ะโอ้โหโดนเกี้ยวอีก โอ้เรียบร้อยดีโอ้โดนเตะดีขนาดเลย ตายเนี่ยครับผมก็ไปตรงอีหลีครับ ตาไพ่ก็ยิ้มแขวแหงมาแย่ๆมาเลยกันล่ะ เกี่ยวยังไงล่ะตรงโดนเตะอยู่ตั้งเงินป่าพุ่น เอกตุ้มอยู่ฝั่งหนึ่งครับอยู่พูนอยู่ไอ้เงาไม่เงาทางเขาครับตุ้มอยู่ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นจะเป็นค่ายตอนเป็นครับ โอ้เตะติดเน็ต ต้องใจเรียบร้อยดีครับ ทางแอดมินมวยหน่อย เทพโยมันเดียวครับอยู่สนามไหนนั่นเนี่ยมันคิดว่าเทพโยเนี่ยมันตรงมากมือเนี่ย ผมละเป็นแอดมินมือเนี่ยแอดมินจำเป็นเติบโลยมา เลียนแบบครับไอ้เทพโยพี่เทพนะ เรียบร้อยดี คนดู100 กว่าแล้วขอบคุณครับ ตั้งแอดมินมวยหน่อยดิเทพโยไปนี่มีรับบ่ มาเลยตอนนี้มีคนรับให้อยู่ เทพโยจะเตะกับไผตอนนี้เขากำลังหาไว้แน่มีแต่ไผอยากเตะกับเทพโย มี ไอ้จอนเตะกับเทพโยบ่ เตะกับเทพโยบ่ เดียวกับเทพโยบ่ เนี่ย พี่โยเตะบ่เนี่ย2-1นี่สนามมีสนามหนึ่งครับนี่ครับพี่โยเตะ2-1เด้อ ก็มาอยู่ครับพี่โยก็มา 2,000 2,200พ่อ
ก็แม่งลงหลัง
มีไฮลีตอนนี้ เอกไม่กำลังห่าวแห้งเลยสนามไม่ห่าวขนาด บอกว่ามูจักตรงมึงเลยมาเตะอย่างเดียว เติบลอยมา ยก พี่จอยทำไงเตะต้องเกี้ยวโดยนิดเดียว เบิ่งยาวๆแม่นครับเบิ่งยาวๆแต่กระตรงคือเก่าล่ะตรงเดียวกับเทพโยจะเล่นไข่ โอ้ยผมมาเล่นเทพโยแล้วเนาะครับ ผมมันเอฟซีเทพโยเนาะ
12
ถึงตรงศรีสนากระซ้างผมมาเล่นเทพโยแหละ นักตะกร้อในดวงใจนะเติบสามมิติ
เกียร์พร้อม
อ้าวท็อป จะรับเทพโยบ่เทพโยนี่เห็นบ่นี่น้องเขากิตนะเนี่ยเขาจะรับให้เทพเข้ามา วันเสาร์หน้าก็ได้ เดี๋ยวมารับโอ้ยตรงเกี้ยว ตรงทำไงเขียวโอ้ตีหัวโอ้เกี่ยวหลังเท้า จอยทำไงจอยเคลียร์โอ้ยเป้าโอ้ย นายเว้ย เตะครับอาทาเลือกกับ2 เซตแล้ว อ้าวเรียบร้อยดีจบเกมแล้วครับ โต้งชนะไป บรรยากาศก็มีท่านไหมครับแต่ว่ามีมวยซุ่มอยู่เทพโยอยู่ในป่าในดงมันนะ พี่เต้ง พี่ตรงมันเลยแมนแต่ว่าเราไม่ได้ซ้อมมันถามมันเมื่อกี้นะไม่ซ้อมจะเตะดีขนาดไหมโอ้แต่ก็ นี่นะครับบรรยากาศสนามมีก็ไม่ครับเมื่อคืนในฝนตกก็เมื่อคืนฝนมาตกหลายแต่เขาก็ไปเตะ กันอยู่ล่างแหงซอยซีเมื่อคืนนี่ครับก็ได้เสียกันหลายบาทเดียวเมื่อคืน สนามไม่เตะไม่ได้ก็เลยย้ายไปอีกไอ้ล่างแหงซอยซี มันมีครับมวยออกมาแล้วครับที่เริ่มออกมาแล้ว มวยซุ่ม ออฟประเทศลาว นี่ครับผู้กอง ตะกร้อได้ขอดครับ แล้วเทียบ ตรงเลยไปใส่นอ เตะปุ๊บปลายตัวปั๊บเลย ตรงโอ้ไปนั่งลบแล้ว เขามุมแล้วเขามุมแล้ว เทียบโยเตะเข้าไปครับผมลงรายการไหน เตะครับ โต้งบอกเดี๋ยวผมไม่ถามให้นี่โต้งยืนอยู่เลย ยืนอยู่ใกล้จ้าไพ เบอร์23อ่ะ ต้องซ้อมดีๆแล้วแบบนี้ แม่นต้องซ้อมไม่ดีน้อง ซ้อมไม่ดี นี่เลี้ยงมานาเบิ่งคาราบาวอยู่คาราบาวอ่ะมวยซุ่มมาหลอกกินเด็กกันไม่ตลอดเลย สายยาคาราบาวผมไม่รู้ครับใครคือคาราบาว เมื่อนั้นสนามแล้วก็เปียกโอ้ยมาเสียสนามเบียงมาจากเตะอะไร บอกให้ต่อ3-2 3-2กับต่อเตะ2-2นักตะกร้อเอกก็ไม่11คนแล้วป่าเมื่อตั้ง11คนเงินหลายประเทศไทย มื้อนี้เราก็มาอีก แล้วหัวได้ออกมาจากมุมใหม่ เทพโย 2-1มาเลยรับให้ฮ่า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 
มาเอิ้นบอกมาโหลดเทียบโยนข่อยครับจะไปนี่
เทพโยเตะไหมคู่นี้เดี๋ยว หันมาก่อนเทพโยเนี่ยเทพโยเตะไหม2-1คู่นี้ ได้ซ้อม5,000เตะไปเตะป่ะเนี่ยแพ้ตรงมึงเลยเมื่อกี้เลย ถ้าเตะมา กระแทกมาหาผมเด้อเตะซ้อมไม่หรอก เตะก็บ่ขามแต่ก็100 ลูกก็เตะขามอยู่50 ลูกอีก50 ลูกเตะติดเน็ต ก็ตรงมึงตรง
ลงมาดู หาโมงแรงมาหาโมงแรง
ตรงครับตรงมาเยี่ยมนี่ก็ไม่ครับสนามเก่าเพิ่น แต่ก่อนมันก็ซ้อมอยู่นี่แหละ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ผิด เพิ่นบ่ผิดแต่มันเตะไปแล้วมันยิงแขวมาแง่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 
เอาฟังไหนเดี๋ยวฟังไหน
อ๋อให้เขาเจ้าเตะก่อนก็ได้
เอาฟังไหน
โต้งก็มีรับเรียมมีด้วยครับ เอกไม่รับให้กันตลอดครับ ผมมีบอกเตือนมีไม่สุ่มอยู่แต่ละ มวยสุ่ม มวยสุ่มโมออกมาจากดงเลยมวยสุ่มมีเลยมวยสุ่ม
กราบสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องอันนี้ทีมนี่ที่ว่าจิมาเตะกันนี่คือพอเรียกแสงนะครับเด้อ ไอ้พอเรียกแสงใส่รองเท้าครับบักลา บักลาบักลาไอ้พอเรียกแสงใส่รองเท้าครับ
โต้งก็โต้งก็จะเตะต่อจากนี้นะครับโต้ง แต่อันนี้มวยน้อยครับผมก็จะไล่ต่อไปแหละ
หัวล้วนๆเอาคนเสิร์ฟฟรีครับฟรี
โอ้ครับนี่ครับนี่มีเหลี่ยมนี่ว่าครับเสิร์ฟหัวขามหัว หัวตัวอย่างฟังบนเสิร์ฟฟรีขามฟรีครับ
0-0
ออฟประเทศลาวครับรับให้ครับเบิ่งที่ละเบิ่งปื้อหัว สนใจเข้ามาเลยเทพตอนนี้ อยู่ใกล้แถวนี้บ่ไอ้ มาเลี้ยงเบียร์ผมเนี่ย
0-0
คุณน่ะหัว
เอาเสพผู้เดียว
เก่งเนาะมันจะเตะหลายคนมันแข่งขาของแข่ง
0-0
เติมหัวขามหัวครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาละครับเจอสวนลูกเดียวครับคุยเหลี่ยมเลยครับบัน
ผมโมโหน้ำเลือครับ นักกีฬาตกกันไปฟังโขงแล้วกันมาตีกับว่าโอ้โห
ผู้เฒ่ากับผู้กองก็บ่เปลี่ยงแสงครับ
ผู้นำรวมเมื่อเตะนะครับบอกกรรมการ
มวยเพื่อนสักคนตะก็ เขาเลยตองหัว
ตกลงเรียงกันไปฟังโขงเหมือนกันครับ เอาไหน เอาไป 0-0ไหม ของมาช่วย ที่ว่าเซอร์ฟี่เซอร์ฟี่ แต่เขาจะไม่ไหนเซอร์ฟี่เซอร์ฟี่โอ้ยเนาะ เอา0-0
โต้งก็ยังอยู่ครับโต้งอยู่สนามสองครับ สนามสองครับปรึกษาเหลี่ยมอยู่ครับทีมงาน จะล่อเตะเหลี่ยมต่อไปครับ
0-0
ครับประเทศลาวครับหัว โอ้โหมันเล่นอย่างกับพม่าเลยหัวอย่างเดียวหัวอย่างเดียวหัวอย่างเดียว
เอาไปให้คำฟรีเลยไหมยังเชิญเลย
นี่ตะกร้อหัวเลย
ดูเหลี่ยมเติมหัวครับใครสนใจบ้างครับ ดูเหลี่ยมเติมหัวเขาโอ้
ตะกร้อมันยกข้าวเสือพี่ใส่หัวเขายกแบบตะกร้อ
เอาอะไรนะ เอาไปแล้วก่อนนะ
จ้าไปตรงจีเตะไปต่อ ฮะ
1-0
ไอ้ก็ ขอแก้บ่โอ้นี่ขอแก้อยู่โอเค ออก
ออกไปแก้
ว่าต้องไล่มั้งขี่หัน
2-0
ผมว่างกันละ ผมก็ไล่ให้เบิ่งบรรยากาศทั่วไป ซื่อ บรรยากาศสนามนะแน่เห็นบ่ หัวยางนี่เอามันได้เสือของมันเนี่ยน่ะโอ้ตายแล้วประเทศไทย
ออกได้
ก็ได้เสือของมันด้วยกันล่ะ ผมจะไล่ให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ ดีก็บ่มีแนวเบิ่งก็เบิ่งกันไป
นะตรงนี้ 3-0
บ่มีหยังหรอกครับตะกร้อกระปอกปอกแป๊กแป๊กแต่ละ
ออกได้แต้ม
ผู้ใดมีเหลี่ยมมากินก็มาแล้วครับสนามเอกมัยครับ
แต่ขอไปหอดที่ไทยโอ้ พร้อม
ผู้ใดมีเหลี่ยมมาอ้อยกินก็มาสนามเอกมัย
4-0
เตะให้หมดสิเก่งทำใด เขากำลังหาวสนามมาอยากเตะ
เป็นเสิร์ฟ0-0โอ้ยศูนย์เดี๋ยว ฝ่าเสิร์ฟไว้ผู อ้าว นักกีฬาพร้อม
บอยผมเห็นเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับ
0-4
ตามันบอกว่าบ่ต้องไล่เดี๋ยวว่าอีคานมันปวดตามันเสียวขาวไป ตามี
เตรียมเสิร์ฟ
เขาบอกว่าบ่ต้องไล่ดอก ขนาดผู้กองฟังคุณผู้กองเสียดำผู้กองนะลงเตะเราบอกว่าบ่ต้องไล่ดอกว่า
ห้องกรรมการขาแจ่มกันนี้ไปหอดเทที่ไทย
คุณบอกว่าบ่ต้องไล่ดอกว่า
พร้อม 4-0
จ้าบอกผู้กอง
ขอไปแต้ม พร้อม 5-0
เป็นแต้มมีแล้วครับตะกร้อครับผมเห็นแล้วครับ
พร้อม 6-0
6-0ครับหัวอย่างเดียว ต้องคนรับเสิร์ฟไปเลยแล้วครับขนาดเสิร์ฟด้วยหัวครับ
ออฟได้แต้ม พร้อม 70 72
เอาหาตุ่มมา เจอหัว
พร้อมได้แต้ม พร้อม 80 ขอเปล่าไปความผมเดี๋ยวกัน หานอนเลย
กรรมการบอกว่าง่วงนอนแล้วครับว่า
08
ผมก็ง่วงนอนด้วยกันแหละผมก็จะได้ จบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับบนละเบิงหรอกครับ
พอเลี้ยงแสงเอกมัยได้
รำคาญตาผมเขาบอกว่าไม่ไรผมก็ <laughs> จะไล่เบิ่งบรรยากาศสนามมาตื้อนะครับ
พอเลี้ยงแสงเอกมัยได้แต้ม
ผมก็ไล่เบิ่งแต่ละมันบ่มีแนวเห็ด
28
เพียงค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ผมเตือนนะ
พ่อเลี้ยงแสงเอกมัยได้แต้ม
เนาะบ่ต้องเบิ่งหรอกครับแค่นี้แหละ บ๊ายบาย
พร้อม 38